สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกีฬาวอลเลย์บอลเช่นเคย หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ แล้วก็ทีมหญิงของเราก็มีการซุ่มซ้อม แล้วก็มีสนามแรกที่จะทำการแข่งขัน นั่นก็คือ ซี วี League นะครับ ซึ่งก็จะแข่งในวันที่ สี่ถึงหก นี้ ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็มีการประกาศรายชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเป็นใครนั้นถูกใจหรือไม่เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับสำหรับรายชื่อ สิบสี่ คนนะครับที่เล่นในสนามของเวียดนามนะครับก็มีปิยนุช จิดาภานะครับตัวรับอิสระมีพรพันธ์ศิริมาเซตเตอร์นะครับบอลเร็วเป็นทัดดาว จรัสพร วิมลรัตน์แล้วก็ทิชากร ส่วนหัวเสานะครับประกอบด้วยทางชัชชุอรนะครับอัชราพร วิภาวี สศิภาพร และก็บีหลังเป็นธนชากับพิมพิชยา นี่ก็คือ สิบสี่ รายชื่อนะครับที่ติดไปในสนามที่แข่งทางเวียดนามนะครับก็จะไม่มีทางเตยหัตยานะครับที่เป็นตัวจริง และก็ยังมีอีกหลายๆคนนะครับที่แฟนวอลเลย์บอลลุ้นว่าจะมีโอกาสติดแต่อาจจะอยู่ในสนามที่สองก็ได้นะครับที่เชียงใหม่ต้องติดตามกันสำหรับทีมเวียดนามนะครับก็จะใช้ชุดเดิมนะครับที่ไปแข่ง Challenger Club ที่ทางฝรั่งเศส และก็มาลงแข่งขันในซีวีลีกนี้อีกครั้งนะครับถือว่าเกมเล็กๆแบบนี้นะครับก็เหมาะที่จะพัฒนาฝีมือสำหรับทีมเวียดนามส่วนทีมอื่นๆนะครับอย่างฟิลิปปินส์นะครับสำหรับฟิลิปปินส์เองก็จะส่งทีมระดับมหาวิทยาลัยนะครับมาเป็นตัวแทนทีมชาติลงแข่งขันในรายการนี้สำหรับวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์นะครับจะมีแฟนคลับแล้วก็คนชื่นชอบมากก็คือเป็นระดับมหาวิทยาลัยน่าจะเป็นตัวแทนที่ดีที่สุดสำหรับฟิลิปปินส์ที่จะมาลงแข่งในซีวีลีกเช่นกันอีกหนึ่งทีมนะครับก็คือทีมจากอินโดนีเซียซึ่งก็จะเป็นชุดเดิมนะครับที่ทำการแข่งขันก็ได้ประกาศรายชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเมกาวตีนะครับจะไม่ได้มาร่วมในรายการนี้ด้วยเนื่องจากว่าเจ้าตัวนะครับไปสมทบกับสโมสรนะครับทางเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอีกสำคัญนะครับที่จะทำให้ ผู้เล่นของอินโดนีเซียพัฒนาต่อไปนั่นก็คือเมกาวตีนะครับที่ได้มีโอกาสไปเล่นในลีกเกาหลีใต้ส่วนการแข่งขันของสาวไทยของเรานะครับก็จะมีบุคคลอย่างนุสราต้อมคำนะครับเป็นผู้ฝึกสอนไปด้วยก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่อยากเห็นในเซตเตอร์ทีมชาติไทยนะครับแต่ก็เป็นผู้ช่วยก็ต้องรอดูกันในอนาคตแล้วก็เป็นผู้เล่นที่เล่นให้กับลีกอเมริกาในซีซั่นนี้ด้วยนะครับก็ได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลีกอเมริกาก็มีนุสรานะครับในลีกที่ เราคุ้นเคยกันดีนะครับ แล้วก็ร่วมเชียร์กันสำหรับน้องๆหลายๆคนนะครับ แล้วก็แฟนวอลเลย์บอลหลายๆคนก็อยากเห็นรุ่นใหม่นะครับ ที่ไปเล่นในรายการเล็กๆแบบนี้ อยากให้รุ่นใหญ่หรือว่ารุ่นเต็มที่นี้นะครับ คอยฝึกซ้อมเพื่อที่จะไปลุยในรายการใหญ่ๆ แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องของความพร้อมของทีมนะครับ แล้วก็อยากทดลองทีมด้วย เพราะว่าการแข่งในทีมเล็กถ้าชนะขาด แล้วก็ทำคะแนน ยี่สิบห้า แล้วก็คู่ต่อสู้ไม่ถึง สิบ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการประเมินแล้วก็เป็นการวัดของทีมชาติไทยของเราได้เช่นกัน ยังไงก็คิดว่าทางสมาคมน่าจะทำดีที่สุดแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์นักกีฬากันต่อไป แอดขอขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปช่อง Koh NSD ฝากกดไลค์กดติดตามช่องรวมถึงแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปนี้ รวมถึงการสมัครสมาชิกนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเรา และก็สนับสนุน Super Thanks ได้ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ